มาแล้วจ้า เมนูวันนี้ ปลาทอด กับหมูหนึ่งชิ้น นี่ติดกระทะ แซะไม่ออกเลย ว้าว หนังหลุดแล้ว นี่นะคะ ต้องให้เหลืองก่อนนะคะ แล้วค่อยกลับ นี่ดูสิ ว้าว หนังหลุดเลย นี่จ้า ปลานิลทอดนะคะ ทอดให้หลานกินกับข้าว หลานกินกับข้าวยากมากๆเลย ไอ้นั่นก็ไม่กิน ไอ้นี่ก็ไม่กิน กินได้แต่ไข่ แล้วก็ปลา ผักจะไม่ค่อยกินเลยนะคะ กินยากมากๆเลย หลานสาว วันนี้ก็ทอดปลานิลไว้ให้หลานนะคะ เสียงสมพรอาจจะแหบ เป็นหวัดไม่ยอมหายสักที นี่เหลืองแล้วนะคะ เป็นหวัดน้ำมูกไหลแล้วก็เจ็บคอ เสียงก็เลยออกมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่เหลืองแล้วเราก็ตักขึ้นเลยนะคะ เปิดไฟอ่อนๆ นี่เสร็จแล้วจ้า นี่วันนี้เราจะไม่ใส่น้ำปลานะคะ เราจะใส่ซีอิ๊วขาวซอสปรุงรส นี่นะคะ หอมๆ เค็มๆนิดนึง นี่เลยจ้า เสร็จแล้วจ้า นี่เหลืองหอมน่ากิน นี่นะคะ ปลาทอดสำหรับหลานสาว มาค่ะ วันนี้ก็ชวนเพื่อนๆนะคะ มากินปลาทอดด้วยกัน พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ